<laughs> มาเอาปาล์มจากอุบล
ครับ
ครูอัน ครูอันครับ ก็เลยมาเยี่ยมชมอีก
เยี่ยมชมเพิ่นนี่ล่ะ
ลูกค้าประจำ
มาครั้งก่อนนี่กำลัง มันเป็นหน่วยเนาะอ้ายเนาะ
เนี่ย โอ้ น้อยๆ หนึ่ง เพิ่งเป็นดอก ซ้ำซุมนั่นน่ะมั้ง มาเฮาก่อนน่ะ ซ้ำซุมนั่นล่ะ ซ้ำซุมปลูกปีกว่าๆ น่ะ อันนี้ครบ 3 ปีแล้วนี่ ไปย่างลงไปทางใต้ ทางใต้มันดินงาม โอ้ หัวมัน
ของอีปอม
ต้นแน่หน่อย
ของอีปอมนี่
แม่น
ของโดมนี่ สิได้ปลูกให้เธออยู่นี่นะ
ไม่ คันมีขี้ไก่ฟาร์ม เจ้าของฟาร์มไก่ ผมบ่ปลูกหยังแล้ว
ออกรอบละ ชีวิต 3,000 กระสอบ ปีหนึ่งจักเทื่อ สี่รอบ
ผมสิใส่อันอ้อมต้นเลยขี้ไก่ เพราะว่ามันมัก
ครับ
ขี้ไก่นี่กับปาล์มนี่มันถืกกัน ผมสิใส่อ้อมต้นเลย
ตัวนี้ถือว่าบางคนเขาก็ฮอดสิบ่ทันเอาเนาะช่วงนี้เนาะ
3 ปีนี่ก็ธรรมดา
เขาเพิ่งสิปล่อยเอา
3 ปี แม่นนะ วันจันทร์นี่
3 ปี 3 ปี
ถ่ายรูปไปให้พ่อเบิ่งแหน่โดม ถ่ายรูปไปให้พ่อเบิ่งแหน่
<laughs> ให้พ่อเพิ่นฮึกเหิมแหน่เนาะ อยากปลูกเพิ่ม
เขาเมืองน้ำลายเราก็ได้นี่ สกลนครพันธุ์ปาล์มนี่ เราจะอัพ
อัพ แต่บ่ค่อยได้อัปเดตปานใดช่วงนี้ <laughs> ภารกิจหลาย
เป็นทุกต้นเด้
เป็นทุกต้น เป็นทุกต้น บ่มีขาดคอดอกพันธุ์นี่ บ่ต้องไปปลูกพันธุ์อื่นดอก ภาคอีสานนี่
อันหลายอัน
ตัวนี้ใกล้แล้วแดงๆ นี่
เออ สุกแล้ว
คือเอาแล้วว่าไอ้ซ้ำนี่
เอาแล้ว มันแดงแปลว่าสุกแล้ว เออ ประมาณ 3 โลอยู่ตัวนั้น 2 โลกว่า 3 โล ลูกนั่น
ถ้าแม่นถือมันเป็น 11 บาท มันก็ 30 ตินี่
ปลูกซีหราดมันดีอย่างคือมันออกตลอด มันก็มีช่วงราคาสูงราคาต่ำ
เออ
มันได้หลายราคา
มันบักใหญ่ๆ นะมัน
ปลูกบางพันธุ์นะมันออกพร้อมกันเบิดทีเดียว
แม่นอันเคยปลูกอยู่ เพิ่นอันหลวงเพิ่นเอาไปแจกให้ มันก็เป็นหน่วยอยู่
เออ เออ สงสัยพันธุ์สุราษฎร์อันนั้นน่ะ
สมัยแต่กี้นั่น บาดนี้ก็ได้โค่นออก
ตัวนี้เพิ่น